สภาวัฒนธรรมระหว่างประเทศ วิสาหกิจชุมชน ขาโดกเด็กตำบลวังน้ำเขียว <laughs> MOU ซื้อข้าวล่วงหน้าตันละ20,000 บาท
ลงชื่อครับลงชื่อ MOU นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังบันทึกการทำงานของพวกเราอยู่นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นการทำสัญญาซื้อขายข้าวครับเพิ่มพูนศักยภาพในการเป็นผู้นำท่านต้องทำนำเป็นตัวอย่างซึ่งท่านประธานสุรศิลป์ พันธุมานของเราได้ทำแล้วนะครับทำให้เป็นตัวอย่างเพื่อเป็นศักดิ์ศรีและจะมอบให้เป็นที่ระลึกของประเทศไทยนะเป็นที่ยืนยันว่าการทำ MOU ในครั้งนี้วิธีการทำเช่นนี้ยังไม่มีใครทำมาก่อนนะครับยังไม่มีใครทำมาก่อนเพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่พวกเราจะต้องกระทำไว้เป็นแบบอย่างนะว่าจะมาร่วมเซ็นสัญญา MOU ใส่ชื่อของท่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับใส่ชื่อของท่านเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ ถ้าเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้จริงๆก็เขียนเป็นภาษาไทยได้ครับไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าให้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วิธีการเช่นนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้รับประสบการณ์หลังจากนั้นแล้วทุกๆจังหวัดในประเทศไทยทั้ง77จังหวัดนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็จะนำเสนอไปทั่วโลกนะฮะเราจะยิงแอดไปทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชื่อและกิจกรรมทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำกันนั้น จะนำออกสื่อโฆษณาไปทั่วโลกให้ คนทั้งโลกได้รู้ได้เห็นนะครับว่าเราเป็นคนไทยที่มีศักยภาพนะครับทัดหน้าเทียมตากับสังคมโลกทั้งโลกได้ตรึงว่าเนี่ยการทำสัญญาเช่นนี้ชาวนา ดึงศักยภาพความเป็นชาวนาที่มีสง่าราศีทัดเทียมนะครับฉะนั้นเนี่ยศักดิ์ศรีอยู่ที่เรานะฮะไม่ได้อยู่คนอื่นถ้าเราไม่สร้างศักดิ์ศรีของตัวเราขึ้นมาใครล่ะจะเป็นคนทำให้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำด้วยตัวของเราเองทุกสิ่งอย่างที่จะสำเร็จได้ด้วยนะมือของเราทั้งสองส่วนเพราะฉะนั้นผมคาดหวังว่าพี่น้องชาวไทยทุกท่าน น่าจะได้รับการสนับสนุนดูแลนะครับน่าจะได้รับการสนับสนุนดูแล
ศักดิ์ศรีความเป็นชาวนาไทย ต้องไปประจักษ์อยู่ต่างประเทศ ประเทศจะรบกัน เรากำลังเดินสวนทาง ถ้าอินทรีย์เดินสวนทางกัน เราต้องปรับปรุงดินให้ดี ไม่ใส่ปุ๋ย ผลผลิตก็เพิ่มได้ ส่วนชาวบ้านธรรมดาทำเกษตรไม่อินทรีย์ก็บอกว่าถ้าใส่ปุ๋ยก็โอเคข้าวก็เยอะ แต่เราไม่ เราปรับปรุงดินกับน้ำอย่างเดียวผลผลิตเพิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ เราต้องรักชาติไทยเราโดยการทำเกษตรอินทรีย์ปลอดภัยทั้งบ้าน คนมาซื้อข้าวเราปลอดภัย เมื่อเขาปลอดภัยเขาก็นำเงินมากองให้เราไม่ธรรมดา ชื่อเราต้องก้าวไกลไปต่างประเทศ อยู่บ้านเราก็ไม่มีศักดิ์ศรีเท่าไหร่ชาวนา คนก็ดูถูกว่าเป็นอาชีพที่ได้เงินน้อย ลงทุนไปแล้วก็ไม่ได้อะไร นะครับศักดิ์ศรีชาวนาไม่มี เราต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเอง
เชิญทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งถ่ายภาพนะครับ
โอเค
ก็ให้ทุกท่าน ร่วมกิจกรรมนี้และมีชื่อไปทั่วโลก